เรือเขากำลังวางปลาอยู่เลยเนาะ วางกันทุกลำแล้ววันเนี้ย ลำก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง <laughs> ปลา ลำก็ วางได้แต่น้ำเปล่าๆได้แต่อ้วนเปล่าๆขึ้นมา ลำเรากำลังวิ่งหาปลาอยู่วางได้ที่หนึ่งแล้วได้ 30-40 ถ่าย เนี่ยข้างหน้าเนี่ย กำลังเวียนปลาอยู่ไม่รู้โซน่าจะจับปลาได้หรือเปล่าวันเนี้ย มันลมไม่สงบเลยลมยังแข็งอยู่ เพื่อนเขาก็วางไป หนึ่งลำสองลำสามลำ สี่ลำห้าลำหก เจ็ดลำเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย โซน่ากำลัง นั่นเวียนปลาอยู่ จะได้ไม่ได้ก็ <laughs> ดูก่อน <laughs> จะได้หรือเปล่าวันนี้ เป็นคลื่นเป็นลมหน่อยๆ ปลาไม่ค่อยดียามนี้ด้วยมันเป็น มันจะเปลี่ยนอากาศแล้ว จะเปลี่ยนฤดูหนาวเป็นฤดูร้อน ก็จะเปลี่ยนฤดูกาลทีหนึ่งปลามันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เนี่ยเรื่องของเรากำลังเวียนอยู่เลย บางลำก็ต้มอยู่บางลำก็ต้มอยู่ ควันฟุ้งมาแล้วนะ หม้อต้มปลา บางลำก็กำลังต้มกันอยู่เลยเนี่ย ต้มปลากันอยู่ นก นั่น นี่ก็ได้ไม่ใช่มากเท่าไหร่ นี่เราก็กำลังเล่นปลากันอยู่ ดูจะได้ไม่ได้นะปลาเห็นบางคนก็ตักอยู่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว หากินลำบากกลางน้ำกลางทะเล บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้บางทีก็ วางไปก็ได้แต่อ้วนเปล่าๆขึ้นมาไม่มีปลาติดขึ้นมาสักตัวก็มีบางที ปลามัน วิ่งเร็ว น้ำมันใต้มันเชี่ยวด้วย ก็เลย การวิ่งเร็วบางทีเราวางไม่ทัน ปลากว่าจะล้อมเสร็จบางทีเราล้อมไปปลาวิ่งออกทั้งที่เราไม่อวนไม่ถึง ก็ปลามาก็ทำใจ <laughs> ธรรมดา ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อาชีพทำปลามงก็ ไม่มีอะไรจะถ่ายทำให้ <laughs> ก็ถ่ายที่ท้องทะเลอันดามันจับปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่าง อยู่ในกลางทะเลอันดามัน ก็ จะได้ก็ไม่ได้หรือเปล่าวันนี้ เอาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนิชแนลเกาะยาวช่อง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ